สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ผมสิมาผสมปุ๋ยกับเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับ ผมสิบ่ฉีดพ่นนะครับ มื้อนี้สิลองเอามาผสมใส่กับปุ๋ยเคมีเบิ่งนะครับ นี่นะครับ ได้ปุ๋ยแล้วครับ ก็สิเอาเชื้อราไตรโคเดอร์มานี่ผสมไปแล้วก็สิหว่านเลยนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ เพิ่นว่าให้ฉีดพ่นนะครับ แต่ว่าบ่ฉีดพ่นนะครับ ผมสิผสมกับปุ๋ยแล้วก็สิเอาปุ๋ยไปหว่านอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ผสมกับปุ๋ยนะครับ สิผสมกับปุ๋ยหว่านเลยนะครับ ว่าถ้าเบิ่งมันสิได้ผลบ่ครับ เพราะว่าฉีดพ่นนี่ย้านบ่ทั่วนะครับ สิใส่นำปุ๋ยเลย ให้ไปละลายพร้อมกับปุ๋ยนะครับ สิได้ทั่วบ่น้อนี่เนาะ ลองเบิ่งนะครับพี่น้อง สิเป็นจั่งใดครับ อันนี้สูตรใหม่เด้อครับพี่น้อง มาลองเบิ่งสูตรใหม่นี่สิเป็นจั่งใด เขาว่าให้ฉีดพ่น แต่ว่าเกษตรตัวนี้มา เอามาผสมนำปุ๋ยเลยครับ บ่ฉีดพ่นนะครับ นี่ผสมไปนำปุ๋ยเลยนะครับ สิเอาไปปุ๋ยไปหว่านเลยนะครับ เพราะว่ามาเบิ่งเชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยนะครับ สั่งซื้อง่ายๆเด้อพี่น้อง สั่งซื้อทางลาซาด้าเลยครับ ไปในลาซาด้าแล้วก็พิมพ์ว่าไตรโคเดอร์มานะครับ ไตรโคเดอร์มาเพิ่นก็สิขึ้นมานี่ อันนี้ผม สำหรับผมซื้อมานี่ประมาณปริมาณนี่กิโลหนึ่งนะครับนี่ ว่าสิใส่กับปุ๋ยกระสอบหนึ่ง 50 กิโลนะครับ มันสิทั่วบ่นะครับ เอามาลองเบิ่งนะครับ แล้วก็นี่ครับพี่น้อง หลังจากผสมกันแล้วนะครับ นี่ก็สินำไปหว่านนำโคนต้นนะครับ ที่เพิ่นว่าเชื้อราไตรโคเดอร์มานั่น เพิ่นสิขยายเชื้อตอนกลางคืนนะครับ ผม ตอนนี้บ่าย 3 ผมก็สิเริ่มหว่านนะครับ เพราะว่า 4-5 โมงก็สิหดน้ำนะครับ เพื่อให้เชื้อเพิ่นเจริญเติบโตกลางคืนนะครับ พี่น้องครับ เฮาได้ปุ๋ยมาแล้ว เฮาก็สิหว่านนำโคนต้นนะครับ นี่นะครับ ก็สิลองหว่านเบิ่งนำโคนต้นนะครับ เอามาเบิ่งการหว่านกันครับพี่น้องครับ ก็สิหว่านนำโคนต้นนะครับนี่ ก็สิหว่านไปนำโคนแบบนี้นะครับ ใส่ไปนำโคนแบบนี้ว่า เดี๋ยวมื้อแลงก็สิหดน้ำนะครับ กลางคืนให้เชื้อไตรโคเดอร์มาเพิ่นเจริญเติบโต สิหว่านไปในโคนต้นแบบนี้นะครับ สำหรับปุ๋ย เอามาเบิ่งเด้อพี่น้อง สิใส่ให้เบิ่งนะครับ ว่าสิพามาเบิ่งวิธีการใส่ปุ๋ยนี่แหละครับ ปุ๋ยผสมเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับนี่ นี่โหยนำโคนต้นไปเลยครับ เอามาใส่ปุ๋ยกันครับพี่น้อง ปุ๋ยผสมเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับนี่ นี่แหละครับ โคนพริกก็สิโห้ยไปในโคนนี่แหละครับ แบบประมาณนี้แหละครับ โห้ยไปคือว่าเราใส่ปุ๋ยธรรมดานี่ครับ แต่ว่าปุ๋ยนี่คลุก นี่นะครับพี่น้อง วิธีใส่เด้อครับเด้อ โห้ยไปในโคนต้นจังซี่ละ โห้ยไปเบิ่งซี่ละ แต่เพิ่นสิเป็นไปดอก โห้ยไปนี่ละ โห้ยไปในโคนต้นนะครับ มื้อแลงก็สิหดน้ำนะครับ ค่ำๆ เพื่อให้เชื้อราไตรโคเดอร์มานี่เจริญเติบโตตอนกลางคืนนะครับ ก็สิมาโห้ยปุ๋ยไว้ก่อนนะครับนี่ ปุ๋ยที่ผสมเชื้อราไตรโคเดอร์มาไว้นะครับ ก็สิโห้ยไปประมาณนี้นะครับ หญ้าขึ้นแน่แล้วครับ บักพริกมันหลายเดือนแล้วครับ 4-5 เดือนแล้วนะครับ แต่ว่าสิเริ่มใบเหลืองแน่ก็เลยสิใส่กันไว้นะครับ ดอกกำลังออกอยู่ครับ ย่านบ่เป็นหน่วยก็เลยใส่กันไว้ ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ ปูนถ้างามก็งามจังเนาะครับ บ่ได้ถอนหญ้าเลย มันหลายเดือนแล้ว บางสวนเพิ่นว่ายถิ่มแล้ว แต่ว่าผมบ่ทันปล่อยนะครับ ก็เลยว่าสิใส่ปุ๋ยเบิ่งจักรอบหนึ่งนะครับ พอเก็บไปห้าเทื่อแล้วครับ นี่นะครับพี่น้อง ก็โห้ยไปในโคนนะครับ ใส่โคนเพิ่นนี่แหละ